ขบวนกองยาวที่กำลังบรรเลงเพลงอย่างสนุกสนาน ดูภายนอกพวกเขาไม่ต่างจากคนทั่วไป แต่สมาชิกกว่า ยี่สิบ คนนี้ล้วนเป็นผู้ป่วยจิตเวช เคยป่วยเรื้อรังมานานนับสิบปี แต่วันนี้อาการดีขึ้น ฝึกฝนตีกลองได้เหมือนคนปกติ นี่คือหนึ่งในแนวทางใช้ดนตรีบำบัดจากชมรมส่งเสริมดูแลผู้ป่วยจิตเวชในชุมชน โดยมีพระสงฆ์เป็นแกนนำ ที่วัดห้วยพรม ตำบลอุดมทรัพย์ วังน้ำเขียว นครราชสีมา เจ้าอาวาสเล่าว่าตำบลอุดมทรัพย์พบผู้ป่วยจิตเวชกว่าร้อยคน โรงพยาบาลรองรับได้ไม่เพียงพอ ทั้งผู้ป่วยส่วนมากยากจน ไม่มีเงินพอที่จะรักษาได้ต่อเนื่อง อาการคลุ้มคลั่งจึงกำเริบบ่อยครั้ง คนในชุมชนเกิดอคติและรังเกียจ จึงคิดกุศโลบายสร้างความเข้าใจ เมื่อวัดจัดเทศธรรมะ จะใช้โอกาสอธิบายว่าผู้ป่วยจิตเวชไม่น่ากลัวอย่างที่คิด
ก็คือใช้หลักเมตตาธรรมค้ำจุนโลก คือไม่มีใครอยากป่วยเขาถามชาวบ้านเขาไม่มีใครอยากป่วยที่เขาป่วยนี่ ก็เพราะว่าเหตุจำเป็นของโรค เราต้องนำเขาสู่การรักษาพยาบาลนำการมาบำบัดเพื่อจะคืนอาชีพให้เขาคืนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ให้กับเขา
อย่างเช่นผู้ป่วยวัย ห้าสิบ ปีรายนี้ มีอาการทางจิตตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด ถึงขั้นต้องล่ามโซ่ รักษาในโรงพยาบาลหลายแห่งแต่ก็ไม่ดีขึ้น กระทั่งได้เข้าบำบัดที่วัดห้วยพรม โดยใช้ธรรมะบำบัด วันนี้เขาช่วยเหลือตัวเองได้ไม่เป็นภาระให้พ่อแม่
มีศูนย์พระครูก็เลยเอาเข้าศูนย์น้ำเพิ่นก็เลยดี เป็นคนละคนเลยแหละจ้ะซักผ้าถูบ้าน ใช่ไปซื้อของอะไรเขาก็ไปได้ การงานเขาก็ไปตรงไหนเขาไป
ตำบลอุดมทรัพย์วังน้ำเขียวนับเป็นชุมชนแรกที่พระสงฆ์บำบัดผู้ป่วยจิตเวชได้สำเร็จ โดยใช้ธรรมะกล่อมเกลา ลดอคติคนรอบข้าง ซึ่งจะช่วยลดปัญหาการเกิดผู้ป่วยซ้ำ นักสังคมสงเคราะห์จากโรงพยาบาลจิตเวชนครราชสีมาศึกษาพบว่า สาเหตุที่ตำบลนี้พบผู้ป่วยจิตเวชกว่า สองร้อย ราย เป็นผลพวงจากปัญหายาเสพติดที่ระบาดในพื้นที่ จนเกิดปัญหาสังคมกระทบถึงจิตใจ
ผู้ป่วยในที่เป็นผู้ป่วยยุ่งยากซับซ้อนเนี่ยลดไปเยอะเลยนะคะ อย่างที่นี่เนี่ย ภายในสองปีที่เราทำนะคะ ผู้ป่วยไม่ไปป่วยซ้ำร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
กรมสุขภาพจิตพบแนวโน้มผู้ป่วยจิตเวชสูงขึ้น ทั้งประเทศมีกว่า แปดหมื่น ราย พบในทุกช่วงอายุ อันดับหนึ่งเป็นโรคซึมเศร้า วิตกกังวล และจากการใช้สารเสพติด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือพบมากที่สุด ขณะที่โรงพยาบาลในชนบทก็มีศักยภาพไม่เพียงพอ สิ่งสำคัญคือคนในครอบครัวและชุมชน ต้องไม่มองว่าพวกเขาเป็นคนบ้า เป็นเพียงผู้ป่วยที่รักษาให้หายได้ด้วยความรัก ความเข้าใจ รัตยา ดังขจร สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน